อีแวน เฟอร์กูสัน ผลผลิตใหม่และอนาคตของไบรตัน ชื่อของอีแวน เฟอร์กูสัน อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูแฟนบอลมากนัก เพราะด้วยความเป็นเด็กดาวรุ่งที่เพิ่งได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของไบรตันในซีซั่นนี้เท่านั้น ทว่าถ้ามองในเรื่องของผลงาน และเหตุผลที่เขาเพิ่งก้าวขึ้นสู่เวทีใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีก ฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะตัวเลขสถิติการทำประตู ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทัพนกนางนวลเป็นหนึ่งในสโมสรที่พองถ่ายนักฟุตบอลออกจากทีม พร้อมทำกำไรมหาศาล บางรายอาจไม่ใช่เด็กปั้นขนาดแท้ แต่เหมือนเป็นสถานที่ชุบเลี้ยงและมอบโอกาสในการโชว์ฝีเท้า ก่อนปล่อยออกไปเพื่อแลกกับกำไรก้อนโต ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนก็อย่างเช่น มาร์คคูคูเรยา เบนไวท์ อีฟบิสุมา หรือเลอันโดทอสซาทว่าการสูญเสียแกนหลักไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพวกเขามากนัก เพราะทีมมีการรองรับและหาทรัพยากรใหม่ๆเข้ามาเสริมทีม และอุดรอยรั่วเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีวกกลับมาที่อีแวน เฟอร์กูสัน ด้วยผลงานการซัดไปแล้ว แปด ประตูจาก สิบเก้า นัดในฤดูกาลนี้ ไม่แปลกที่เขาจะตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทีมใหญ่ร่วมทีมทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หรือเชลซี อีแวนเป็นลูกชายของอดีตนักฟุตบอลอย่างแบร์รี่เฟอร์กูสัน ที่เคยผ่านเวทีฟุตบอลมาหลากหลายสโมสร แม้จะไม่ใช่สโมสรดังหรือระดับสูงก็ตามฉะนั้นแล้วไม่แปลกที่ลูกชายจะอยากเดินตามรอยของคุณพ่อในการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพซึ่งเขาค้นหาตัวเองเจอตั้งแต่ยังเล็ก ก็เลยเริ่มฝึกฝนอย่างหนัก และได้เข้าไปอยู่ในทีมนักเตะในกรุงดิบลิน ที่มีชื่อว่าเซนต์เควินบอย ได้โอกาสลงสนามในรายการเยาวชนอย่าง National Underage League อีกทั้งพาทีมคว้าแชมป์ไอร์แลนด์ ยู สิบเจ็ด ทั้งที่เขาแบกอายุเล่นพอสมควร ซึ่งด้วยความโดดเด่นของฝีเท้าเฟอร์กูสัน ได้โอกาสย้ายไปสู่ทีมหัวแถวของบ้านเกิดในไอร์แลนด์อย่างโบฮีเมียนว่าแล้วเจ้าตัวก็แจ้งเกิดแบบไกลๆด้วยการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นในเกมกระชับมิตรพบกับเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทว่าหลังจากนั้นโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของเฟอร์กูสันน้อยลงเรื่อยๆ มองในมุมเรื่องของอายุก็ถือว่าเข้าใจได้ ทำให้สถิติการเล่นของโบฮีเมียนในเกมอย่างเป็นทางการหยุดอยู่แค่เพียง สี่ เกมรวมเป็นเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นจนกระทั่งถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เมื่อเจ้าตัวได้รับความสนใจจากไบรตัน ประจวบเหมาะกับที่จอห์นมอลลิง ผู้จัดการอะคาเดมี่ของทัพนกนางนวลในตอนนั้น เคยร่วมงานกับแบร์รี่เฟอร์กูสัน คุณพ่อของอีแวน ทำให้การย้ายทีมจึงเกิดขึ้น
ตอนอายุ สิบสี่ อีแวนตัวใหญ่และรวดเร็วมาก แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ของเขาคือการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ตอนที่เขาเล่นกับเซนต์บริเวณในกรอบเขตโทษเขามีความดุดัน และพร้อมโจมตีทุกอย่าง
เทเวอร์โคลี อดีตโค้ชกล่าวถึงความเก่งกาจของเด็กคนนี้ การย้ายมาเล่นในอังกฤษขวบปีแรกคือการปรับตัว และคลุกคลีอยู่กับทีมในระดับเยาวชน และถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร ซัดในเกมสำรองไป แปด ตุง จากการลงสนาม สิบเจ็ด เกม จนถูกดึงตัวขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ และลงเล่นในเกมลีกกับ เอฟ เอ คัพ ทว่าแสงสปอตไลท์ก็ไม่ได้ส่องไปหามากนักตามประสาดาวรุ่งที่เพิ่งก้าวขึ้นมา ทว่าจุดเปลี่ยนมาอยู่ในฤดูกาลนี้เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไบรตันได้ปล่อยตัวเลอันโดทอสซาไปให้กับอาร์เซนอลจึงกลายเป็นการกำเนิดเพชรเม็ดใหม่อย่างอีแวน เฟอร์กูสันในการได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าเดิม ซึ่งจะถามหาเกมที่แจ้งเกิดเต็มตัวคงเป็นในศึก เอฟ เอ คัพที่ไบรตันจัดการถล่มกริมบี้ทาวน์ห้าประตูต่อศูนย์วันนั้นได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงก่อนเหมาคนเดียวสองตุง จากนั้นโรเบโตเดแชบี้ก็มอบหมายให้เขาเป็นหนึ่งในทางเลือกแดนหน้าทันที ซีซั่นนี้เจ้าหนูวัย สิบแปด ปีลงสนามให้กับไบรตันในทุกรายการไปแล้ว สิบเก้า นัด ซัดไป แปด ตุง เรียกได้ว่าตอบแทนความไว้ใจของกุนซือได้เป็นอย่างดี กับผลงานที่เกิดขึ้นผู้ให้โอกาสอย่างเดแชบี้ได้กล่าวถึงลูกทีมรายนี้ว่า
อีแวนอาจกลายเป็นสุดยอดกองหน้าเพราะเขามีคุณสมบัติครบทุกอย่างทั้งร่างกายและเทคนิค นี่คือฟอร์มการเล่นที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นของเขา
นอกจากนั้นแดนนี่เมอร์ฟี่ในบทบาทนักวิจารณ์ยังต้องเอ่ยปากชมถึงเทคนิคของเด็กหนุ่มรายนี้ พร้อมยกย่องว่าในวัยเดียวกันอีแวนแทบไม่มีจุดอ่อนตรงไหนเลยให้ปรับปรุง
ผมพูดตามตรงเลยว่าเด็กคนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ เขามีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม มีความสามารถทางเทคนิค มีพลังและเล่นตามเทคนิคของโค้ชได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ผมไม่เห็นจุดอ่อนในเกมของเขาเลยสำหรับเด็กอายุ สิบแปด ความเป็นผู้ใหญ่ที่เขาแสดงให้เห็นในเกมนั้นยอดเยี่ยมมาก
ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนกล่าวข้างต้น เฟอร์กูสันมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม และแฝงไปด้วยความเข้าใจเกม เล่นได้ตามแท็กติกของโค้ชแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถยกระดับตัวเองไปได้ไกลกว่านี้ และยิ่งสภาพแวดล้อมดีก็จะยิ่งส่งเสริมเพิ่มมากขึ้นไปอีก ในทีมไบรตันตอนนี้หลายคนอาจจับตาไปที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มอยเซสไกเซโดหรือคาโอรุมิโตมะ แต่แสงที่กำลังจะหลัดของอีแวนเฟอร์กูสันทำให้ไม่สามารถละสายตาไปจากเขาได้ ทั้งเรื่องพัฒนาการและการสรรสร้างเกม อีกหนึ่งสิ่งที่ตอกย้ำความยอดเยี่ยมคือคำชื่นชมจากเกลนมอร์เล่ ดาวซันโวสูงสุดของไบรตันที่ได้บอกเล่าถึงความเก่งของเฟอร์กูสันไว้ว่า วิธีการที่เขาทำประตูเขามันดูเยือกเย็นมาก ในฐานะเด็กหนุ่มที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ คุณสามารถฉกฉวยโอกาสเหล่านั้นได้ เขามีสภาพร่างกายที่ดี และผมคิดว่ามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รอเขาอยู่ ส่วนเรื่องของอนาคตที่มีข่าวย้ายทีมแบบหนาหูตอนนี้ ยังคงเป็นเรื่องที่ไกลเกินตัวเขาไปพอสมควรโฟกัสใหญ่คงอยู่ที่ผลงานกับไบรตัน อีกทั้งยังมีสัญญาเหลืออยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก ทว่าถ้าข้อเสนอเป็นก้อนโตที่ส่งผลดีต่อทั้งตัวสโมสรและตัวนักเตะ บางทีอาจได้รับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง เพราะอย่างที่กล่าวไปข้างต้น ต่อให้ไบรตันเสียอีแวนเฟอร์กูสันไป พวกเขาก็พร้อมมองหาตัวแทนที่เหมาะสมขึ้นมาทดแทน ถ้าจะมีอะไรให้เสียดายในกรณีปล่อยตัวออกไป ก็คงจะเป็นอนาคตที่สดใสและสโมสรสามารถคาดหวังผลได้แบบยาวๆ